ธนาคาร ที เอ็ม บี มีกองทุนดีๆ ยี่ห้อดังๆ ที่เดียวครบ
อย่าลืมแล้วก็อย่าพลาดนะคะในช่วงของหมายข่าวเจาะวันพรุ่งนี้เกี่ยวกับเรื่องของกิจของสงฆ์ธุรกิจในวัดแล้วก็พุทธพาณิชย์ค่ะคุณสันติสุขมโรงศรีได้ไปสำรวจตรวจสอบบัญชีต่างๆของวัดและนี่คือหนึ่งในการปฏิรูปวงการศาสนาในปัจจุบันนี้ท่ามกลางกระแสภาพของในโลกออนไลน์ที่มีการแชร์ภาพกันว่อนเกี่ยวกับเรื่องการรดน้ำดำหัวรูปแบบใหม่ให้กับพระภิกษุสงฆ์โดยการมีเครื่องมือซึ่งเรียกว่าตัวพญานาคค่ะแล้วก็ฆราวาสนั้นอยู่ท้ายรดน้ำกันมาแล้วก็มีพระสงฆ์นั้นรองรับน้ำอยู่ที่ปากพญานาคอีกด้านหนึ่งค่ะนี่ก็เป็นเรื่องที่คนตั้งคำถามกันมากมายว่าเพื่ออะไรเราอยู่ในทิศทางที่ถูกต้องหรือไม่หรือเรากำลังหลงทางไปไกลแล้วกูกลับมาได้หรือเปล่าพรุ่งนี้อย่าลืมแล้วก็อย่าพลาดนะคะหมายข่าวเจาะแต่สำหรับวันนี้ค่ะเรื่องเหตุคาร์บอมที่เซ็นทรัลสมุยนั้นกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตขยายบานปลายไปวันนี้เป็นครั้งแรกที่ผบ.ทบ.ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยกลาโหมค่ะได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เพราะมีการเปิดประเด็นใหม่ว่ารัฐบาลในชุดนี้ซึ่งมาจากคุณทหารต่างๆอาจจะมีแนวโน้มที่จะระเบิดเพื่อสร้างสถานการณ์เองก็เป็นได้แล้วโยนความผิดให้กับการเมืองอีกซีกหนึ่งผบ.ทบ.เริ่มต้นด้วยประเด็นนี้ค่ะประเด็นคาร์บอมที่สมุยไปฟังผบ.ค่ะ
แล้วนะ ผมเคยเรียนตั้งแต่ช่วงต้นแล้วนะครับจริงๆแล้วก็ไม่ได้ ยังยังค่อนข้างมั่นใจว่ามันไม่ใช่เป็นการขยายผล ความรุนแรงในพื้นที่สามจังหวัดทางภาคใต้แต่น่าจะเป็นเหตุผลอื่นๆหลายประเด็นก็เราคงไม่ตัดประเด็นใดประเด็นหนึ่งออกไปหรอกนะครับเนื่องจากผลการสอบสวนเนี่ยกำลังสอบความเชื่อมโยงซึ่งในส่วนความมั่นคงในระดับสูงที่รับผิดชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านรองผู้บัญชาการวันก่อนนี้ก็ลงไปนะครับ ท่านจักรทิพย์เราก็มีการติดต่อหารือแล้วก็คุยกันตลอดเวลาทีมปฏิบัติการในการดูแลคดีคลี่คลายต่างๆนั้นก็เป็นเรื่องของทางเจ้าที่ตำรวจแล้วก็มีเจ้าที่ทหาร เข้าไปมีส่วนด้วยนะครับในการปฏิบัติในเรื่องนี้เราก็พยายามทำอย่างจริงจังนะครับแต่ว่าต้องเรียนว่าต้องขอ ระยะเวลาเพราะว่าการสอบบุคคลต่างๆเหล่านี้ที่ที่คาดว่าจะเกี่ยวข้องในช่วงต้นนั้น บางท่านไม่ได้เกี่ยวข้อง เราจะไม่ทำอะไรให้ผิดพลาดนะครับใครไม่เกี่ยวใครไม่ อยู่ใน ส่วนที่จะเป็นปัญหาเราก็จะไม่เราก็จะต้องเดิน ในการดำเนินการสืบต่อไปนะครับคงใช้เวลาอีกระยะหนึ่งนะครับแต่ทุกคนก็ตั้งใจอยู่แล้วนะครับในการที่จะทำงานสิ่งเหล่านี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรองนายกฝ่ายความมั่นคงหรือรัฐมนตรีกลาโหมทั้งสองท่านท่านก็ได้ ให้ความสำคัญนะครับแล้วก็อยากจะให้เรื่องนี้คลี่คลายโดยเร็วนะครับเพราะนั้นก็ขอให้รอสักนิดหนึ่งนะครับขอให้พวกเราได้ให้เวลากับเจ้าหน้าที่ในเมื่อการเดินการสืบสวนบางอย่าง เมื่อ เราอาจจะมองเห็นผู้ที่เกี่ยวพันแล้วเขาไม่เกี่ยวข้องก็ต้องก็ต้องตามต่อไปในส่วนอื่นนะครับก็ตั้งใจทำกันเต็มที่นะครับทางทางฝ่ายทหารเองต้องมีส่วนอยู่ด้วยในเรื่องของการดูแลความสงบเรียบร้อยก็เข้าไปมีส่วนแล้วก็ดำเนินการร่วมทางตำรวจให้เต็มที่ครับ
นั่นคือจุดเริ่มต้นค่ะวันนี้สื่อมวลชนได้ถามโดยการอ้างอิงข้อมูลจากนักวิเคราะห์สถานการณ์ความมั่นคงที่พูดกันว่าระเบิดที่เกิดขึ้นในเซ็นทรัลสมุยนั้นหรือว่าเหตุบานปลายที่ขยายมาที่สุราษฎร์ธานีพังงาหรือว่าจุดอื่นๆที่ตามมาหรือก่อนหน้านี้ เป็นฝีมือของรัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่าทั้งนี้เพื่ออ้างความชอบธรรมในการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ของรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี ห้าเจ็ด หรือไม่การที่จะใช้มาตรา สี่สิบสี่ อาจจะต้องมีการสร้างสถานการณ์ขึ้นมาสักอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่าประเด็นนี้ค่ะพลเอกอุดมเดชศรีตบุตรบอกว่าคำถามนี้ไม่มีข้อมูลความเป็นจริงเลย
สบมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะที่กรณีมีนักวิเคราะห์ออกมาระบุว่ารัฐเป็นคนสร้างสถานการณ์เพื่อให้มีความชอบธรรมในการใช้มาตรา สี่สิบสี่
ก็ เห็นว่าเป็นการวิเคราะห์ที่ไม่ไม่เข้า ใน เรื่องที่เป็นความจริงเลยนะครับ ใครจะไปทำเช่นนั้น สิ่งที่เกิดความไม่เรียบร้อยถ้าทำไปก็เหมือนดิสเครดิตตัวเองเปล่าๆจะทำไปทำไรทำทำไปทำไมนะครับเพราะนั้นการวิเคราะห์ในเชิงนี้ไม่ถูกต้องหรอกครับแล้วก็ นักวิชาการลักษณะนี้ก็อย่าไปฟังเลยครับเพราะว่าไม่ไม่ได้มีความเป็นจริงและไม่มีน้ำหนักใดๆในความเป็นจริงเรามาช่วยกันดูแลความสงบเรียบร้อยจะดีกว่านะครับไม่มีรัฐบาล ใดโดยเฉพาะยิ่งรัฐบาลนี้นะจะต้องการให้เกิดความรุนแรงเพื่อ เอ่อจะใช้มาตราอะไรทั้งสิ้นไม่มีนะครับมีแต่ว่าทำอย่างไรความสงบเรียบร้อยจะเกิดขึ้น ท่านนายกก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการตามรถแมพอยู่แล้วนะครับก็อยากให้เป็นไปตามนั้น เพราะฉะนั้นทุกอย่างถ้าสงบเรียบร้อยทุกอย่าง เอ่อเป็นไปตามขั้นตามตอนนะครับมีการดำเนินการไม่ว่าจะเป็นส่วนของการ ปฏิรูปไม่ว่าจะเป็นส่วนของการ ดำเนินการเรื่องการร่างรัฐธรรมนูญนะครับถ้าเป็นไปตามขั้นตามตอนต่างๆเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเดินไปด้วยดีนะครับก็จะเป็นไปตามรถแมพก็พวกเราต้องต้องช่วยกันนะครับช่วยกันทุกฝ่ายแล้วก็ช่วยกันทำความเข้าใจด้วยนะครับ
และเมื่อพูดถึงรถแมพค่ะสื่อมวลชนก็บอกว่าก็นั่นน่ะสิเมื่อรัฐบาลคสช.
กำลังเดินไปสู่โรดแมพแล้วการเลือกตั้งก็กำลังจะมีเค้าลางว่าใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วทำไมถึงเกิดเหตุระเบิดขึ้นนักข่าวจึงถามว่าการข่าวของทหารการข่าวความมั่นคงของรัฐบาลล่ะการข่าวความมั่นคงของคอสอชอค่ะได้วิเคราะห์เกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าว่าเมื่อรัฐบาลเดินตามโรดแมพแล้วทำไมจึงมีเหตุระเบิดคำตอบของรัฐมนตรีช่วยกลาโหมและผบ.ทบ.บอกว่าก็เนื่องจากว่าถ้ารัฐบาลทำสำเร็จใครบางคนอาจเสียประโยชน์แล้วถ้าบ้านเมืองเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยคนบางกลุ่มอาจสูญเสียผลประโยชน์ฟังคำตอบนี้ค่ะ
เขามองไหมคะว่าการข่าวขนาดนี้ทำไมถึงมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทั้งที่ถ้าเราเดินตามโรดแมพแล้วทุกอย่างมันจะเป็นไปตามที่ต้องการของทุกฝ่าย มันเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ก็คงมีบางส่วนที่ คิดไปเองว่า ถ้า ความเรียบร้อยเกิดขึ้นหรือ ขั้นตอนเกิดขึ้นเนี่ย บางคนคิดว่าเป็นจะเสียประโยชน์นะครับผมคิดว่าอย่างนั้น บางคนแล้วอาจจะคิดว่าการที่รัฐบาลทำความสำเร็จให้เกิดขึ้นนั้นมันเป็นการทำให้ คนบางคนหรือบางกลุ่มนั้น มีค่าลดน้อยลงไปแต่ผมคิดว่าไม่ใช่หรอกครับ ความสำเร็จของรัฐบาลก็คือความสำเร็จของชาติ กลุ่มใดก็ตามในส่วนทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเห็นร่วมหรือเห็นต่างก็ตามถ้ารัฐบาลสำเร็จทุกคนต้องถือว่าสำเร็จไปด้วยกันเพราะฉะนั้นพวกที่เห็นที่ไม่ตรงเนี่ยผมคิดว่าน่าจะคิดให้ ดีแล้วก็ ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่าไปเห็นต่างแล้วก็ไป พูดจาลักษณะนั้นนะครับพูดจาไม่พออาจจะไปร่วมทำอะไรในสิ่งที่ไม่ถูกต้องด้วยถ้าท่านทำในสิ่งเหล่านั้นท่านก็จะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นก็ เรายัง เป็นเวลาห่วงที่เราจะสามารถปรับความคิดความเห็นแล้วก็มาร่วมกันทำความเจริญให้ชาติบ้านเมืองจะดีกว่าครับ
เรื่องระเบิดที่สมุยนี่ราคายังไม่จบแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าวันนี้นั้นรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดค่ะได้ออกมายืนยันอีกครั้งหนึ่งหลังจากหลายฝ่ายประสานเสียงกันว่ากลุ่มการเมืองเกี่ยวข้องกับเหตุคาร์บอมที่เซ็นทรัลเฟสติวัลสมุยวันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะพลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพูดถึงความคืบหน้าของการสอบสวนข้อเท็จจริงจากเหตุการณ์ระเบิดบริเวณลานจอดรถใต้ดินของห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุยสุราษฎร์ธานีบอกว่าตำรวจและกอรมน รายงานผลการสืบสวนสอบสวนให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสอชอรับทราบข้อมูลมาโดยตลอดมีความเชื่อมั่นว่าสิ่งที่ตำรวจโดยเฉพาะอย่างยิ่งพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงผบตรได้ชี้แจงออกมาในก่อนหน้านี้นั้นทำให้สังคมได้ทราบข้อมูลว่าคดีนี้เป็นการสร้างสถานการณ์ที่เชื่อมโยงไปถึงกลุ่มการเมืองไม่ใช่เป็นการกล่าวหาลอยๆแต่เป็นเพราะมีหลักฐานหลายอย่างบ่งชี้
รบกวนเรียนถามเรื่องความคืบหน้าระเบิดคาร์บอมนิดนึงค่ะ ทางทางนายกรัฐมนตรีเองได้ได้รับรายงานล่าสุดอะไรที่
ท่านได้รับรายงานข้อมูลข่าวสารอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
แล้วก็เชื่อมั่นว่าที่ทางตำรวจ โดยเฉพาะท่านผบตร
ค่ะ
ท่าน รองผบตรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ได้อธิบายชี้แจงความมาก็เป็นเหตุเป็นผลที่ทำให้สังคมได้รับทราบข้อมูลข่าวสารมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วว่าการที่เขา พิจารณาโยงใยไปถึงเรื่องของกลุ่มการเมืองนั้นน่ะ มันไม่ใช่เป็นการกล่าวหาลอยๆ มันมีหลักฐานหลายประการที่เชื่อมโยงถึง ซึ่งในขณะนี้เนี่ยคงไม่สามารถเปิดเผยในรายละเอียดได้มากนัก ถ้าจะถามว่าเปิดเผยได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยถามทางตำรวจดีกว่า เพราะท่านเป็นผู้รับผิดชอบสำนวนในกรณีของเหตุที่เกี่ยวข้องเกี่ยวเนื่องกับการก่อเหตุร้ายในจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย ก็มีความเป็นไปได้น้อยมาก เพราะว่าจากเหตุผลหลักฐานต่างๆที่มันมีอยู่ที่เขาเชื่อมโยง เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ทำให้สังคมสบายใจระดับหนึ่งได้ว่า มันไม่เกี่ยวข้องกับจังหวัดชายแดนภาคใต้ หลักฐานเกี่ยวข้องเกี่ยวพันไปถึงใคร ถ้าจำเป็นที่เจ้าหน้าที่เขาจะต้องเชิญตัวมาสอบ เรียกมาสอบ เขาก็จำเป็นต้องดำเนินการ ไม่ได้ละเว้นตรงไหนคนไหน ถ้ามีหลักฐานพาดพิงถึงเขาก็เชิญตัว
วันนี้พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิดบอกว่ายังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมใดๆว่าจะมีสถานการณ์ความรุนแรงถึงขั้นต้องเฝ้าระวังพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเป็นพิเศษหรือไม่นักข่าวจึงถามค่ะเรื่องการตอบโต้กันไปมาระหว่างคุณทักษิณกับพระสุเทพประภากโรอันสืบเนื่องมาจากคาร์บอมที่เซ็นทรัลเฟสติวัลสมุยคำตอบนี้ไปฟังที่พลตรีสรรเสริญค่ะว่ารัฐบาลคิดอย่างไร
จะต้องเฝ้าระวังพื้นที่ตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
ณขณะนี้ในประเด็นนี้นะ ในประเด็นนี้ไม่มี เข้าใจว่าท่านคงจะโยงเรื่องภูเก็ตใช่ไหม ที่มีข่าวนะ ไม่มี ไม่มีข้อมูลข่าวสารอันนี้
การแสดงความเห็นต่อเรื่องดังกล่าวนี้ ไม่ว่าจะเป็นในทิศทางของพระสุเทพเอง หรือว่าพันตำรวจโททักษิณเองเนี่ยมันจะส่งผลทำให้เกิดความขัดแย้ง หรือว่ามีชนวนปัญหาของคดี
ก็เป็นเรื่องของอดีตนักการเมืองทั้งหลายที่ผมขออนุญาตไม่เข้าไปในรายละเอียด เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าเราจะ เลิกแบ่งสีเสื้อแบ่งฝ่ายเราจะปฏิรูปประเทศ ก็ไม่อยากชี้ชัดลงไปแบบนั้นว่าเป็นใครยังไง หรือการแสดงความคิดเห็นของแต่ละท่านจะส่งผลอะไร
และวันนี้ค่ะความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องระเบิดนะคะก็ต้องตกอยู่ที่คำอธิบายของคุณถาวรเสนเนียมละค่ะเพราะไม่เพียงจะพูดถึงเรื่องกลุ่มการเมืองแต่ลงลึกไปถึงผู้ที่ดำเนินการรับจ้างวานมาวันนี้นายถาวรเสนเนียมอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะแกนนำของกปปสในอดีตนะคะพูดถึงกรณีคาร์บอมที่เซ็นทรัลเฟสติวัลสมุยนี่แหละค่ะคุณถาวรบอกว่าหลายฝ่ายวิเคราะห์ไปในแนวทางเดียวกันว่าผู้อยู่เบื้องหลังการว่าจ้างเป็นให้คนร้ายวางระเบิดครั้งนี้คือกลุ่มการเมืองฝ่ายตรงข้ามของคสช.
คุณถาวรใช้คำว่านายใหญ่ค่ะคุณถาวรบอกว่าเพราะนายใหญ่กำลังถูกตรวจสอบและอาจถูกดำเนินคดีมากขึ้นจึงหาวิธีการโต้ตอบเพื่อดึงเอาองค์กรระหว่างประเทศมาแก้ไขปัญหาในประเทศไทยรวมถึงเอาแนวทางยุทธศาสตร์โลกล้อมประเทศ นายถาวรเสนเนียมบอกว่าความคืบหน้าเกี่ยวกับเรื่องนี้ทุกคนทราบกันดีอยู่ว่ารถที่ใช้มีสามคันรถที่ใช้ประกอบนำระวังหลังรถที่ใช้นำและระวังหลังคือ Honda และ Mitsubishi รถคันก่อเหตุคือ Mazda ซึ่งขับจากยะลาผ่านสงขลาข้ามแพขนานยนต์จากฝั่งอำเภอเมืองสงขลาไปขึ้นฝั่งสิงหนครเมื่อ เก้า เมษายน สี่โมงเย็น เส้นทางผ่านคืออำเภอสิงหนครอำเภอสทิงพระอำเภอระโนดอำเภอหัวไทรมุ่งไปทางอำเภอสิชลเข้าไปพักในโรงแรมชื่อย่อสอเสือในเขตอำเภอขนอมเมื่อวันที่ สิบ เมษายน ห้าแปด เวลาประมาณตีหนึ่งมีการประกอบระเบิดกันที่พักในโรงแรมชื่อย่อสอเสือรถคันเกิดเหตุข้ามแพขนานยนต์ของท่าเรือราชาตอนนี้กำลังตรวจสอบว่านายตำรวจระดับพันตำรวจเอกที่มีส่วนเกี่ยวข้องรับรู้ด้วยหรือไม่ เรื่องนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติทราบความสัมพันธ์ของนายตำรวจผู้นี้กับกลุ่มการเมืองดังกล่าวว่ามีความสัมพันธ์กันขนาดไหนมีโอกาสรับรู้รับทราบหรือมีส่วนร่วมขนาดไหนดังนั้นพนักงานสอบสวนและฝ่ายสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุราษฎร์ธานีกำลังเร่งตามหาและต้องหาตำรวจมือดีในการสืบสวนให้ได้ข้อเท็จจริงและให้เกิดเอกภาพคุณถาวรดักคอล่วงหน้าค่ะบอกว่าอย่าให้เป็นการลูบหน้าปะจมูกเพราะงานนี้มีตำรวจยศพันตำรวจเอกร่วมด้วย คุณถาวรบอกอีกว่าการเก็บกู้ภาพของ ซี ซี ที วี ตามเส้นทางที่รถคนร้ายผ่านต้องรีบเร่งเพื่อเก็บเป็นหลักฐานในการค้นหาความจริงให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายการเก็บกู้ภาพเส้นทางที่รถผ่านจาก ซี ซี ที วี จากจังหวัดยะลาผ่านเส้นทางที่ได้กล่าวมาเมื่อสักครู่สามารถทำได้หรือแม้แต่ ซี ซี ที วี ในโรงแรมสอเสือก็ต้องเอามาให้ได้เพราะ ซี ซี ที วี ชุดหลังนี้เป็นกุญแจดอกสำคัญในการคลี่คลาย คุณถาวรเสนเนียมบอกว่าทุกคนฟันธงว่าไม่ใช่การกระทำของกลุ่มคนร้ายสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เพราะถ้าเป็นการกระทำของกลุ่มดังกล่าวจะวางระเบิดในพื้นที่เศรษฐกิจเช่นหาดใหญ่หรือเมืองสงขลาเพราะเป็นเส้นทางที่รถคนร้ายผ่านและมีการจัดงานวันสงกรานต์ที่ประชาชนเที่ยวงานจำนวนมากการที่คนร้ายไม่ก่อเหตุในหาดใหญ่หรือเมืองสงขลาเป็นเรื่องชี้ชัดเลยว่าคนร้ายไม่ได้กระทำตามวัตถุประสงค์ของกลุ่มโจรแบ่งแยกดินแดนสามจังหวัดและคนร้ายไม่ได้มุ่งหวังให้เกิดการตาย จึงไม่ใช่เป็นการโต้ตอบเจ้าหน้าที่รัฐของกลุ่มคนร้ายค่ะคุณถาวรลงลึกในรายละเอียดขนาดนี้เหมือนตำรวจเลยนะคะวันนี้เราจึงต้องไปตามค่ะเรื่องราวการประชุมเจ้าหน้าที่ชุดคลี่คลายในคดีคาร์บอมลานจอดรถศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลสมุยเนี่ยแหละค่ะที่ห้องประชุมของศูนย์ปฏิบัติการคลี่คลายคดีเหตุของสมุยนะคะวันนี้พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาที่เมื่อวานนี้ต้องลงสมุยด่วนเลยล่ะค่ะรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เรียกความได้เรียกหน่วยขึ้นตรงทั้งหมดเลยมาติดตาม ความคืบหน้าของคดีโดยโดยจุดแรกเลยนะคะที่วันนี้ในที่ประชุมศูนย์ปฏิบัติการคลี่คลายคดีได้หยิบขึ้นมาพิจารณาเป็นวาระแรกและวาระสำคัญเลยก็คือการตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อดำเนินการไล่ล่าคนร้ายหลังจากนำรถคันเกิดเหตุมาจอดแล้วไปที่ไหนออกจากเกาะอย่างไรมีการแบ่งชุดเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดอย่างละเอียดทางด้านของพลตรีเกื้อกูลอินทรนาจากผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสุราษฎร์ธานีบอกว่าเวลานี้คุมตัวหัวหน้ารปภพร้อมพวกห้าคนเก็บตัวอยู่ค่ายวิภาวดีรังสิตตามมาตรา สี่สิบสี่ มีอำนาจคุมได้เจ็ดวันทหารดูแลเป็นอย่างดีทั้งหมดให้ความร่วมมือตอบข้อซักถามไปอย่างดีเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีแล้วก็บอกว่าการสอบปากคำทั้งหมดพบว่าหนึ่งในสามรปภที่ถูกคุมตัวในช่วงแรกมีส่วนพัวพันต่อเหตุการณ์หนึ่งในสามรปภที่ถูกคุมตัวช่วงแรกมีส่วนพัวพันต่อเหตุการณ์ครบเจ็ดวันแล้วล่ะค่ะทหารจะส่งต่อให้ตำรวจสอบสวนต่อไปส่วนการตรวจสอบข้อมูลของรถคันที่ใช้เกิดเหตุและรถที่เดินทางมาด้วยกันก็พบว่าจากการบูรณาการติดตามรถคันก่อเหตุที่ออกมาจากยะหาผ่านจังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าสุราษฎร์ธานีได้ข้อมูลเป็นประโยชน์มีจุดที่พักจุดดำเนินการแวะซื้อของแวะห้องน้ำส่วนรถกระบะมิตซูบิชิไทรทันสีขาวซึ่งเป็นรถนำนั้นก็พบว่าส่งแค่ท่าเรือดอนสักไม่ได้ไปสมุยแล้วก็ไม่ได้ไปร่วมกับรถคาร์บอมขณะการติดตามการข่าวของทหารมุ่งประเด็นการเดินเข้าห้างส่วนการเดินออกก่อเหตุเป็นเรื่องยากยังบีบประเด็นไม่ได้ว่าคนเหล่านี้ออกจากเกาะไปได้อย่างไร ส่วนประเด็นการก่อเหตุนั้นเป็นไปได้สามประเด็นคือทางผบตรตั้งเอาไว้สามประเด็นนะคะยังไม่ทิ้งน้ำหนักไปทางใดทางหนึ่งส่วนโยงการเมืองหรือไม่มุ่งไปที่หลักฐานตอนนี้กำลังเอาหลักฐานต่างๆมาประกอบให้เชื่อมโยงกันค่ะเหตุการณ์ที่สมุยและโคออปนั้นตำรวจบอกว่ายังไม่สามารถเชื่อมโยงกันได้ต้องรอจากกองพิสูจน์หลักฐานอีกครั้งหนึ่งขณะที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานกลางได้นำพยานหลักฐานที่สำคัญหลายชนิดจำนวนหนึ่งกล่องใหญ่เตรียมนำขึ้นเครื่องบินไปตรวจพิสูจน์หาคราบน้ำมันและสิ่งแปลกปลอมเพื่อสรุปหาสาเหตุการเกิดเหตุอย่างแท้จริงอีกสิบห้าวันจะรู้ผลค่ะ และช่วงนี้นะคะเราจะมาดูเส้นทางคาร์บอมค่ะเส้นทางคาร์บอมอันนี้จากที่ห้องประชุมเมื่อสักครู่นี้แหละค่ะวันนี้มีการประชุมที่เฉวงชั้นสามสภ.บ่อผุดที่สมุยสุราษฎร์ธานีนะคะพลตำรวจโทสุชาติธีระแสวงจเรตำรวจแห่งชาติได้ออกมาสรุปให้สื่อมวลชนได้ฟังหลังจากการประชุมความคืบหน้าแล้วบอกว่าวันนี้เนี่ยในการประชุมใช้ระยะเวลาในการประชุมยาวนานกว่าทุกวันค่ะเพราะถกกันหลายฝ่ายเพื่อหาข้อสรุปแต่ละประเด็นซึ่งก็คืบหน้าไปบ้างแต่ว่าตำรวจยังบอกอะไรไม่ได้นะคะและที่สำคัญวันนี้เนี่ยตำรวจได้กันสื่อมวลชนออกจากพื้นที่ที่สมุยเป็นวงกว้างกว่าทุกวันด้วยล่ะค่ะ
การทุกส่วนและการเข้ามาดู
ทีนี้นักข่าวได้ถามตำรวจว่ามีข้อมูลอะไรบ้างในรีสอร์ทพื้นที่ที่ตำบลควนทองอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชที่มีการพบพบภาพวงจรปิดว่ารถคาร์บอมแวะเข้าไปจอดในรีสอร์ทงานนี้นะคะประเด็นนี้พลตำรวจโทสุชาติตอบว่าพบหลักฐานสำคัญบางอย่างในรีสอร์ทที่ขนอม แต่ยังบอกอะไรไม่ได้ <coughs> ส่วนรปภทั้งสามคนที่อยู่ในการควบคุมตัวของทหารค่ายวิภาวดีรังสิตซึ่งครบกำหนดควบคุมตัวตามมาตรา สี่สิบสี่ เจ็ด วันแล้วทางเจ้าหน้าที่ปล่อยตัวไปชั่วคราวก่อนค่ะรปภสามคนปล่อยตัวไปชั่วคราวก่อนนะคะยังไม่มีการแจ้งข้อหารปภทั้งสามคนเพราะยังไม่มีหลักฐานที่ระบุการทำความผิดตำรวจนำตัวรปภสามคนไปตรวจ ดี เอ็น เอ ทำประวัติก่อนปล่อยตัวและให้มารายงานตัวกับเจ้าหน้าที่ตามเวลาที่กำหนด ขณะเดียวกันที่จังหวัดยะลาค่ะเจ้าหน้าที่ได้เชิญตัวอับดุลลาซะดูมีแดพนักงานขับรถอบตและแอร์อำเภอยะหาจังหวัดยะลาคนขับรถมาสด้ากระบะสี่ประตูสีบรอนเงินหมายเลขทะเบียนกขสี่แปดเก้าสองยะลาที่ถูกคนร้ายปล้นออกไปเมื่อ สามสิบเอ็ด มีนาห้าแปดที่ผ่านมาก่อนจะนำรถคันนี้ไปก่อเหตุคาร์บอมในเซ็นทรัลสมุยสุราษฎร์เมื่อคืนวันที่สิบตำรวจเชิญตัวคนขับรถคันนี้กลับมาสอบถามอีกครั้งทั้งนี้พลตำรวจตรีธนงศักดิ์วังสุภาผู้บัญชาการสถานีตำรวจภูธรยะลาค่ะบอกว่าอับดุลราซะยังไม่ถือว่าถูกคุมตัวเพียงแต่เชิญมาซักถามเนื่องจากเป็นบุคคลต้องสงสัยจากการนำรถไปก่อเหตุระเบิดที่สมุยจึงเชิญตัวมาเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ซักถามหาความจริงล่าสุดให้การภาคเศษแต่มีบางส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีมีการโยงถึงบุคคลหลายคนในพื้นที่แล้วยังไม่ตั้งข้อหานายอับดุลลาซะแต่ประการใดจะมีการซักถามกันต่อไปในประเด็นการขยายผลให้ชุดสืบสวนตรวจสอบในพื้นที่ในเส้นทางต่างๆของรถที่เดินทางออกไปยังสุราษฎร์ธานีมีรายละเอียดกลับเข้ามาอีกจำนวนหนึ่งหน่วยข่าวด้านความมั่นคงที่เกาะติดสถานการณ์ความไม่สงบในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่ารถคันดังกล่าวใช้เส้นทางยะหา บ้านเนียง บ้านหน้าถ้ำเลี้ยวขวาเข้ากรงปีนังยะลา ดัดแปลงตัวรถด้วยการเปลี่ยนป้ายทะเบียนติดแผ่นเคฟลาที่ฝากระโปรงเพื่ออำพรางการตรวจสอบ ซึ่งเจ้าหน้าที่สืบสวนก็กำลังตรวจสอบว่ากลุ่มคนร้ายซื้อแผ่นเคฟลาในร้านตกแต่งรถในเขตเทศบาลนครหรือไม่ เนื่องจากมีรายงานว่ากลุ่มคนร้ายนำรถไปดัดแปลงในหมู่บ้านที่กรงปีนัง จากนั้นรถคันดังกล่าวอยู่ในพื้นที่ยะลาจนถึง เก้า เมษายน ก่อนนำรถไปที่สมุยสำหรับเส้นทางรถยนต์คาร์บอมนั้นพบว่าหลังจากดัดแปลงรถเสร็จมีมีคนเห็นรถคันดังกล่าววิ่งออกจากยะลาผ่านถนนเส้นทางสาย สี่หนึ่งแปด ผ่านสี่แยกพระพุทธจะนะสงขลาเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีผ่านสามแยกหอนาฬิกาจะนะเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีผ่านหน้าปั๊มเชลจะนะเวลา สิบห้านาฬิกาสิบหกนาทีผ่านห้าแยกน้ำกระจายอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีผ่านหน้าโรงเรียนนวมินทร์จังหวัดสงขลาเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีผ่านหน้าตลาดสิงหานครเวลา สิบหกนาฬิกาหนึ่งนาทีผ่านสี่แยกม่วงงามสิงหานครสงขลาเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีผ่านหน้าปั๊มบางจากระโนดสงขลาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีจากการตรวจสอบภาพที่ด่านควนมีดจะนะสงขลาไม่พบรถดังกล่าวแต่อย่างใดแต่เมื่อผ่านหน้าปั๊มเชลที่จะนะรถหายไปจึงมีความเป็นไปได้ว่ารถคันนี้เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านป่าพลูจะนะสงขลาซึ่งอยู่ก่อนถึงด่านควนมีดประมาณสามร้อยเมตรแล้วไปออกแยกควนมีดมุ่งหน้าไปยังสามแยกอ่างทองห้าแยกน้ำกระจายซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้กระจายกำลังกันลงพื้นที่ค่ะเพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมโดยเฉพาะกลุ่มบุคคลที่คาดกันว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องข้อมูลของหน่วยข่าวในพื้นที่ก็บอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ห้าแปดปรากฏความเคลื่อนไหวของขบวนการกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ระดับผบ.เขตทหารเดินทางจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เพื่อพบสมาชิกและประชุมสั่งการคือมีนายสมอุงสุหลงหัวหน้าผบ.เขตทหารและผบ.เขตทหารที่สองรับผิดชอบพื้นที่นราธิวาสนายปอนิผบ.เขตทหารที่หนึ่งรับผิดชอบยะลานายแซมะมะจังผบ.เขตทหารที่สามรับผิดชอบปัตตานีจะนะเทพานาทวีสะบ้าย้อยสงขลาการเดินทางเข้าพื้นที่พร้อมกันของสมาชิกระดับผบ.เขตทหารคราวนี้แสดงให้เห็นถึงแนวโน้มความเป็นไปได้สูงที่ขบวนการกลุ่ม บี อาร์ เอ็น พร้อมจะปฏิบัติการก่อเหตุสร้างความรุนแรงในพื้นที่มากขึ้นโดยกำลังตรวจสอบว่ากลุ่มเหล่านี้เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่สมุยสุราษฎร์ธานีหรือไม่ แล้ววันนี้ทีมข่าวนิวทีวีจังหวัดยะลาค่ะทีมข่าวนิวทีวีจังหวัดยะลาได้รายงานการเปิดเส้นทางที่ตำรวจไปสืบสวนสอบสวนมาจากรถกระบะคันที่คนร้ายขโมยมาดัดแปลงเพื่อใช้เป็นเหตุก่อคาร์บอมที่เกาะสมุยอย่างที่รายงานไปเมื่อสักครู่นี้ไปดูสรุปค่ะรถคันนี้หลังจากขโมยแล้วดัดแปลงแล้วแล้วเดินทางอย่างไรจึงข้ามไปที่สมุยทีมข่าวนิวทีวียะลามีรายงานค่ะ
รถยนต์กระบะมาสด้าสี่ประตูสีบลอนเงินหมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่สี่แปดเก้าสองยะลาถูกปล้นเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดที่ผ่านมาก่อนนำไปก่อเหตุคาร์บอมในพื้นที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีในคืนวันที่สิบเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ล่าสุดหน่วยข่าวด้านความมั่นคงได้ให้ข้อมูลว่ารถคันดังกล่าวได้ใช้เส้นทางยะหาบ้านเนียงบ้านหน้าถ้ำแล้วเลี้ยวเข้าอำเภอกรงปีนังจังหวัดยะลาเพื่อทำการดัดแปลงตัวรถด้วยการเปลี่ยนป้ายทะเบียนติดแผ่นเคฟล่าที่ฝากระโปรงรถเพื่ออำพรางการตรวจสอบ เจ้าหน้าที่กำลังสืบสวนว่ากลุ่มคนร้ายได้ซื้อเคฟล่าจากร้านตกแต่งรถภายในเขตเทศบาลนครยะลาหรือไม่เนื่องจากมีรายงานว่ากลุ่มคนร้ายได้นำไปดัดแปลงในหมู่บ้านที่อำเภอกรงปีนังจากนั้นรถคันดังกล่าวยังอยู่ในจังหวัดยะลาจนถึงวันที่เก้าเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดก่อนที่จะนำรถไปเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี สำหรับเส้นทางรถยนต์คาร์บอมเริ่มวิ่งออกจากยะลาผ่านถนนสายสี่หนึ่งแปดก่อนที่รถผ่านสี่แยกพระพุทธอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาเมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบห้านาทีผ่านสามแยกหอนาฬิกาจะนะในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีผ่านหน้าปั๊มเชลจะนะในเวลา สิบห้านาฬิกาสิบหกนาทีผ่านห้าแยกน้ำกระจายอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบหกนาที ผ่านหน้าโรงเรียนนวมินทราชูทิศทักษิณจังหวัดสงขลาเวลา สิบห้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีผ่านตลาดหน้าเมืองสิงหนครเวลา สิบหกนาฬิกาหนึ่งนาทีผ่านสี่แยกม่วงงามอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเวลา สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีผ่านหน้าปั๊มบางจากอำเภอระโนดจังหวัดสงขลาเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบแปดนาที และจากการตรวจสอบภาพที่ด่านควนมีดอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาไม่พบรถคันดังกล่าวแต่กลับพบว่าเมื่อผ่านหน้าปั๊มเชลที่อำเภอจะนะแล้วรถหายไป จึงมีความเป็นไปได้ว่ารถคันนี้ได้เลี้ยวซ้ายเข้าบ้านป่าพลูอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาซึ่งอยู่ก่อนถึงด่านควนมีดประมาณสามร้อยเมตรแล้วไปออกแยกควนมีดมุ่งหน้าไปสามแยกอ่างทองห้าแยกน้ำกระจาย เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของศูนย์ปฏิบัติการตำรวจจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้กระจายกำลังกันลงพื้นที่เพื่อหาเบาะแสเพิ่มเติมแล้ว
วันนี้มีคดีสำคัญสำคัญอีกมากมายหลายคดีนะคะตั้งแต่คดียูฟันแล้วก็คดีที่ดินสปก.ที่โคราชที่นครราชสีมารวมถึงคดีที่เกิดเหตุฆาตกรรมเป็นฆาตกรรมหญิงสาวที่จังหวัดเชียงใหม่หลังจากตำรวจได้ไปพบชายวัยห้าสิบเอ็ดปีแล้วนะคะว่าเขาคือเป็นชายไทยนะคะวัยห้าสิบเอ็ดปีเขาคือคนที่ฆาตกรรมสุภาพสตรีในที่พักที่จังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ชายคนนี้เนี่ยได้ให้การรับสารภาพกับตำรวจล่าสุดมีรายงานข่าวออกมาไปที่น่าตกอกตกใจก็คือว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่เขาฆาตกรรมคนด้วยความโหดเหี้ยมอย่างที่สุด นี่ไม่ใช่ครั้งแรกของเขา เป็นครั้งที่มากกว่าครั้งที่สามด้วยซ้ำด้วยวิธีแบบเดียวกัน คือใช้ขวดหรือว่าใช้ของมีคม หรือว่าใช้อาวุธที่เป็นของหนักทะลวงเข้าไปในอวัยวะเพศหรือในทวารค่ะ หลังจากที่ได้มีการพาหญิงสาวจากต่างที่ต่างกรรมต่างวาระขึ้นไปในโรงแรมในแต่ละสถานที่มาแล้วคำสารภาพของชายคนนี้ได้สร้างความตกอกตกใจมาก เพราะเขาคือฆาตกรโรคจิตต่อเนื่องค่ะ พักกันสักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าตามคุณสโลชาไปในช่วงของหมายข่าวรอบโลกค่ะ